ดีครับ พี่ตู่ Ashitastudio นะครับ แห่งอาชิตะสตูดิโอ Channel นะฮะ วันนี้เราก็จะมา แนะนำการทำตัวเทคนะครับ ตัวหนังสือ แบบ Saber นะครับ ว่า Saber ก็จะเหมือนอ หนัง Star Wars ครับ ที่มีลำแสงดาบ Saber ครับ ถ้าเผื่อใครไม่เข้าใจก็ลองดูนะครับ Star Wars นะฮะ จะเป็นลำแสง ครับ ไอตัว Saber เนี่ย มันฟรีครับผมไปดาวน์โหลดได้ คลิกขวา New Composition ข้างบนนะครับ ก็ตั้งชื่อนะครับ นี่ก็ตั้งชื่อผมตั้งชื่อว่า Fire Text ว่าจะทำตัวหนังสือเกี่ยวกับ ไฟนะครับ แล้วก็ขนาดของมัน duration ก็คือถ้าไม่ได้ตั้งมันนะมันจะมาอยู่ที่ สามสิบ วิ นะเดี๋ยวเราลองตั้งเราปรับได้ว่าเราจะใช้เอฟเฟก นะครับ เวลาสักเท่าไหร่ผมตั้ง สิบห้า นะครับ ลองตั้งไว้ คลิก Text นะครับทวาทำหนังสือ สองห้าห้าห้า The Satan Killer นะครับ อันนี้ เป็นโปรเจกต์หนังที่ผมทำนะครับ แล้วก็ เลื่อนนะครับ แล้วก็ดึง ขยาย เป็นเอฟเฟกต์ที่ดีมากครับ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ เข้าไปคลิกมาได้ครับ ฟรีครับ ฟรีไม่ไม่ไม่มี เสียตังค์นะฮะ เป็นเอฟเฟกต์ที่ดีมาก นะครับ นี่ก็ เลือกฟอนต์นะครับ เลือกสีทางด้านขวา โอเค ผมชอบสีเหลือง แล้วก็มาคลิกที่ layer ข้างล่างนะครับ คลิก New Solid นะครับ แล้วก็เนี่ยผมเลือกเป็นสีขาว นะครับ เพื่อให้พื้นที่ทำงานกับมัน แล้วก็ไปที่ Effect Preset นะฮะ เลือกไปที่ Saber ครับ S A B E R นะฮะ เลือก Effect Plugin มัน แล้วเราก็ลากมาวางเลยนะครับ ลากไปที่พื้นที่เลย เพราะว่า Solid มันอยู่ข้างบนตัวหนังสือเห็นไหมฮะ Saber มันก็บอกอยู่แล้วครับ เป็นแท่งนะครับ ดาบ Saber แสงเลเซอร์นะครับ เห็นไหมฮะ Saber แล้วก็จะมีแสงเป็น glow ด้านข้างกระจายนะครับ ทางฝั่งซ้ายมันก็จะขึ้นเห็นไหม มันก็จะขึ้นตัว plugin นะฮะ เนี่ยมันก็จะตั้งได้หมดเลย เดี๋ยวเราไปที่ Customer นะครับ Customize นะครับ เห็นไหมฮะ Saber ที่มันจะขึ้นว่า Core Type มีการทำงาน สาม รูปแบบ ถ้า Saber ก็จะเป็นเป็นดาบแบบนี้เลยนะครับ อันที่ สอง เป็น Layer Mask ถ้าเราทำโลโก้แล้วเราแตะ Layer Mask ตัวนี้ มันก็จะวิ่งรอบล้อมตัวตัวไฟมันจะวิ่งรอบล้อมตัวโลโก้ อันที่ สาม ตัวหนังสือครับผม Text Layer เราก็เลือก Text Layer เพราะเราจะทำงานกับตัวหนังสือนะครับ แล้วก็มาข้างล่าง Text Layer ปึ๊บเราก็เลือกไปที่ layer ของเรา เพราะ layer เราอยู่ใต้ Solid ใช่ไหมฮะ แล้วก็เลือกเป็น สองห้าห้า The Star Killer เห็นไหมฮะ มันก็จะเกิดตัวหนังสือขึ้นมา มีแสงเลเซอร์ ตอนนี้มันเยอะมากเลย glow แสงรัศมีนะครับ มันเยอะมากเลย มองไม่เห็นตัวหนังสือเลย เราก็เพิ่มลดได้ครับ เราก็ลดลงนะฮะเมื่อกี้มัน ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันสูงมาก อ่านตัวหนังสือไม่ได้ ไม่รู้ อันนี้เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นลำแสงแล้ว รู้แล้ว รู้ชื่อ ถ้าสุดมันก็จะไม่ทำงาน แล้วก็เห็นไหมฮะ ก็จะทำงาน เป็นสโครนะครับ เป็นแสงที่ฟุ้งออกมานะครับ อันตัวข้างล่างก็ปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับได้เห็นไหมฮะ ลองปรับดูนะครับ ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบของมันนะฮะ ว่ามันฟุ้งแบบไหนนะครับ เห็นไหมฮะ เราต้องเราต้องลองปรับดูนะครับ ลูกเล่นเยอะมาก เราก็ปรับดูครับ นี้เราก็มาดูที่ไซส์ขนาดมันเห็นไหมความฟุ้ง พอเราเล็กน้อยมันก็จะไม่ฟุ้งแหละเห็นไหมฮะ มันก็จะเหลือแต่ตัวแสง Saber ที่ตัวฟอนต์ ตอนนี้เราอยากได้ตัว glow ความฟุ้งข้างหลังใช่ไหมฮะ เราก็ปรับ ปรับงานทำงานง่ายครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ preset preset ก็เป็นรูปแบบมันนะฮะ วันนี้ผมเป็น Energize Energize ก็จะเป็นแสง อันนี้ก็จะเป็นพวกหนังผี หนังต่อสู้อะไรก็จะเยอะ Burning นะครับ มีหลายรูปแบบ ลองเพื่อนๆลองไปดูครับว่าชอบแบบไหน Electric Electric ก็หนังไซไฟอะไรเงี้ยครับ ฟรีหมดเลยครับ เป็น เป็นปลั๊กอินที่ดีมาก ปลั๊กอินที่ใช้งานได้คุ้มมากเลยแต่ฟรีนะครับ นี้ผมเอาเป็น Energize <laughs> ตอนเราชอบตรงนี้ ชอบแบบเนี้ย มันดู มันดูหลอนๆใช่ไหม Energize มันก็จะเป็นแบบดูแล้วแบบหลอนดีทำเกี่ยวกับพวกซาตานใช่ไหมฮะ นี่เป็นอย่างนั้นปุ๊บ เราเปลี่ยนได้หมดเลย เป็น fog ก็ได้ ควัน เป็น ghost อันนี้ผี เป็น ต้องเป็น ghost อ่า ghost ก็จะเหมือนวิญญาณหลอนๆใช่ไหมฮะ radical นะครับ จะเป็นอีกแบบหนึ่งเห็นไหม โอ้ สนุกมาก ดู ดู ดูรูปแบบมันเยอะจริงๆครับผม Ghostbuster นะครับ เนี่ยหลายตัวทำให้พอเห็นเลยนะว่ามันฟอนต์จากหนังภาพยนตร์ต่างๆ ก็ใช้ตัวปลั๊กอินเนี่ยฮะ ปลั๊กอินที่ฟรีด้วยครับผม เนี่ยผมก็ชอบ Energize นะฮะ นี่แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ เนี่ยเราเข้าไปคลิก ปึ๊บเห็นไหมฮะ มันก็จะให้เราเลือก color go color เราลองดูเราชอบสีไหน นะครับ ลองเปลี่ยนเห็นไหม ชอบสีไหนแล้วก็เปลี่ยนได้เลย คลิกแค่คลิกเข้าไปครับ แล้วก็เปลี่ยน นี่เราอยากได้สีเหลืองๆมัน หลอนๆหม่นๆดีครับ จะลอง ปรับ ลองดูครับ ลูกเล่นเยอะมาก สนุกมาก ครับทำงานง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลงมาดูต่อว่ามีตัวไหนที่ให้เราปรับ มีตัวนี้ครับเป็น flicker ตัวนี้ นะฮะ ไฟมันจะปุ้งใช่ไหมฮะ มันจะกระพริบใช่ไหมพอเห็นผมผม flicker ผมผมสองร้อยมันก็จะปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บเหมือนแบบไฟที่มันดับแล้วมันก็เด้งออกใช่ไหมครับปุ๊บปุ๊บ แบบน่ากลัวเหมือนไฟที่มัน มันจะยุบตัวลงแล้วมันก็มันก็มันก็ระเบิดออกอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราไปอย่างเงี้ยมันจะมาพร้อมกันหมดเลยสองร้อยมันมันเยอะไป อ่าร้อยห้าสิบ ช้าๆหน่อยไหม สองร้อยมัน ดู แปลกๆใช่ไหมฮะ ห้าสิบ เราก็ลด เดี๋ยวเราลองมาเอาใหม่ รู้สึกว่า มันพอมันเว็บเว็บเว็บพร้อมกันมันดูแล้วมันไม่ค่อยอันนี้ใช่ไหมฮะ นี้เราจะให้มันค่อยๆทีละตัวไล่ไปใช่ไหมครับ เราก็มาแตะเห็นไหมครับ แตะที่ randomization นะครับ มาปึ๊บตอนนี้ตัวหนังสือก็จะค่อยๆกระพริบทีละตัว ตอนนี้เรามาที่ flicker intensity ทีแรกนะฮะ เพราะว่ามันแบบวุบวุบวุบมันเร็ว ตอนนี้ลดเหลือแค่ห้าสิบเห็นไหมฮะ มันก็ค่อยระเบิดขึ้นแล้วก็ลง น้อยๆหน่อย นะครับ เรามาที่ Alpha เรามาดูรูปแบบมัน Render Setting นะครับ ต้นฉบับเป็น Disable พอเราเป็น Enable มาใช่ไหมฮะ มันก็จะหาย ตอนนี้ไอตัวไฟพวกอะไรมันก็จะเข้ามาอยู่ในตัวหนังสือแทนนะครับ ก็เป็นตัวจมเข้าไปในตัวหนังสือ อันนี้เรามาเลือกตัวที่สอง Mask Core Mask Core ก็จะเห็นไหมฮะ ก็จะเป็น ตัวหนังสือ อ่า มันกินไฟไว้แต่ตัวโกลมันไอตัวรัศมีข้างหลังมันยังทำงาน แต่ตัวหนังสือไอตัวไฟใช่ไหมฮะ Saber มันจะเข้าไปในตัวฟอนต์เลย กดแบบใครชอบแบบนั้นก็ได้นะครับ อันนี้เป็นมาโก มาโกก็จะ เห็นไหมฮะ ตัวโก ตัวไอ้ฟุ้งข้างหลังก็จะไม่จะไม่เหลือครับ จะจะเป็นตัวทำงานกับ ตัวอักษรแทน Saber มันจะทำงานกับตัวหนังสือแทนแค่นั้น ก็น่าใช้งานครับหลายแบบแต่ผมชอบตัวเนี้ย disable แล้วก็ ใช้ตัวนี้แทน ถ้าเราชอบ เห็นไหมครับ เอา ไปปรับ ใช้ใน งานคลิป งาน วิดีโอได้เลยครับ งานง่ายครับ